สวัสดีครับ วันนี้พบกับอาจารย์โต้งบอลเต็งเช่นเดิมเช่นเคย วันนี้พบกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพฤหัสที่ 31 สิงหา 2566 เดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมรับฟังบทวิเคราะห์ของบอลในวันนี้กัน ก็เดี๋ยวจะไปสรุปผลของบอลเมื่อคืนนี้ให้ฟังกันก่อนเนาะ อย่าลืมเพื่อนๆนะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์โต้งด้วยนะ เวลาอาจารย์โต้งอัพคลิปอะไรใหม่ๆลงไป เพื่อนๆก็จะได้เห็นคลิปใหม่ๆของอาจารย์โต้งเป็นคนแรกเลยนะครับผม กับอีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆที่อยากจะมารับทีเด็ดกับอาจารย์โต้งโดยตรง สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ที่อาจารย์โต้งปักหมุดไว้ให้ได้เลย หรืออยากจะเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติ หรืออยากให้อาจารย์โต้งทำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุย บอกอาจารย์โต้งได้เลยนะเดี๋ยวอาจารย์โต้งจะเข้าไปอ่านแล้วก็ตอบคอมเมนต์ให้กับทุกคนแน่นอน มาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเมื่อคืนนี้ผลฟุตบอลเป็นยังไงบ้างที่อาจารย์โต้งได้ให้ไป เมื่อคืนนี้ อาจจะมีตัวที่ทำกำไรและไม่ทำกำไรกันถั่วๆกันไปนะครับผม แต่ตัวที่เราเป็นตัวเต็งที่เด็ดขาดใจเราก็ยังทำกำไรเหมือนเดิม เมื่อวานนี้ตัวที่เด็ดขาดใจเราเป็นเชลซีกับวิมเบิลดันนะอาจารย์โต้งให้ไปก็ให้ลองวิมเบิลดันไป ก็เมื่อคืนก็เชลซีก็ชนะจริงๆ แต่ก็ไม่เกินลูกต่อวิมเบิลดันก็ถ้าใครตามอาจารย์โต้งก็ได้กินเต็มไปนะครับผม ส่วนคู่ต่อมาเป็น PSV ไฮโอเฟนพบกลาสโกเรนเจอร์คู่นี้อาจารย์โต้งให้เล่นหน้าบอลให้ต่อ PSV ไปแล้วก็ให้โอเวอร์ไปด้วย คู่นี้จบไปด้วยสกอร์ 5-1 ยิงไป 6 ลูกก็กินเต็มทั้ง 2 บินเลย ส่วนคู่ต่อมาเป็น AEK 10 พบ Royal Antwerp คู่นี้อาจารย์โต้งให้เชียร์ AEK 10 ไปก็ Antwerp ก็มาชนะไป อัดไปคาบ้านอีก 1-2 ก็คู่นี้ก็ไม่ผ่านราคาแล้วก็หลุดแพ้ไปเลยก็เสียไปนะครับผมโคเปนเฮเกนกับลากุปเซโซฮาวาคู่นี้ก็โคเปนเฮเกนฟอร์มหลุดเล่นในบ้านแบบ อาจารย์โต้งถือว่าไม่ใช่ฟอร์มที่โคเปนเฮเกนที่ดีที่สุดในเวลาเล่นในบ้านนะก็เสมอกันไป 1-1 ก็เสียเต็มไป ส่วนคู่สุดท้ายเป็นโปกอนพบสลาสวอลคาฟคู่นี้ก็โปกอนก็อ่านราคาผิดไป ก็แพ้ไป 0-2 ก็เสียเต็มไปเมื่อคืนก็ได้3บินเสีย3บินก็ถือว่าต้องขอโทษเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนด้วยนะครับผมมาวันนี้ขอแก้ตัวดีกว่าวันนี้วันพฤหัสที่31วันพฤหัสวันดีวันศุกร์วันพฤหัสสิ้นเดือน มี5คู่5ทีมเช่นเดิมเช่นเคยก็เป็นบอลทาง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเป็นบอลทาง ยูฟ่า เดี๋ยวแป๊บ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 อาจารย์โต้งขอโทษที เป็นยูฟ่ายูโรปาลีก กับยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วกันเนาะก็จะมีทาง เป็นทางคาราบักพบโอลิมปิกจาน่าลูปจาน่าแล้วก็เชอร์ลิฟติลาดโพพบ AK คลาสวิกแล้วก็เป็นอเบอร์ดีนพบอาเคนแล้วก็มีโบโดกิมพบเซฟซี่แล้วก็จะเป็นไอทักแฟรงก์เฟิร์ตพบเลฟกี้โซเฟียเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันไปทีละคู่เลยดีกว่าว่าแต่ละคู่เป็นยังไงกันบ้าง เริ่มต้นด้วยคู่แรกคาราบัก เปิดบ้านเนาะต่อครึ่งควบลูกกับโอลิมปิกจาน่าลูปจาน่าเนาะก็คู่นี้นัดแรก คาราบักก็ชนะมา 2-0 วันนี้กลับมาเล่นในบ้าน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อไปกันก่อนดีกว่า เรามาดูเชอริฟซิลัสโพอันนี้เปิดบ้านเหมือนกันต่อลูกควบลูกครึ่งเลย ก็นัดแรกเสมอกันมา 1-1 เนาะเดี๋ยวเรามาดูคู่ถัดไปก็จะเป็นอเบอร์ดีนนะครับ เปิดบ้านเป็นรองปอให้กับอาร์เคนคู่นี้เสมอกันมา 2-2 เช่นเดียวกันในนัดแรก เป็นบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกบ้างเป็นโบโดกิม เปิดมาราคาลูกครึ่งตอนนี้ไหลเป็นลูกครึ่งควบ 2 กับเซฟซี่แล้ว นัดแรกก็เสมอกันมา 2-2 เนาะแล้วก็จะเป็นทางคู่ของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต พบเลฟกี้โซเฟีย ลูกคู่นี้ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตต่อลูกครึ่งควบ 2 ตอนนี้ไหลไป 2 ลูกแล้วคู่นัดแรกก็เสมอมา 1-1 เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกัน ที่คู่ของทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก่อนพบเลฟกี้โซเฟียก่อน คู่นี้อย่างที่จารย์โต้งบอกไป นัดแรกเสมอกันมา 1-1 10 นัดล่าสุดของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเป็นยังไงบ้าง 10 นัดล่าสุดของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตชนะคู่แข่ง 3 เสมอ 4 แพ้ 3 ชนะราคา 1 เสมอราคา 1 แพ้ราคาไป 6 ถือว่าฟอร์มโดยรวมแล้วแย่เลยละกันเนาะฟอร์มในบ้านเป็นยังไง ฟอร์มในบ้านชนะคู่แข่ง 4 เสมอ 6 ไม่แพ้เลย ก็ชนะราคาไป 3 นะแพ้ราคาไป 7 ถึงแม้ว่าโอเคแหละเขาจะชนะในบ้าน 4 นัดเสมอไป 6 นัดไม่เคยหลุดแพ้เลย แต่ราคามันหลุดแพ้ไปถึง 7 ครั้ง ส่วนใหญ่แล้วลงทุนกับเขาก็ขาดทุนเนาะวันนี้โคจรมาเจอกันกับเลฟกี้โซเฟีย เลฟกี้โซเฟียฟอร์มเป็นยังไงบ้าง 10 นัดล่าสุด ชนะคู่แข่ง 6 เสมอ 2 แพ้ 2 ชนะราคาไปถึง 7 แพ้ราคาไป 3 ถือว่าภาพรวมยังกินกำไรนะ ฟอร์มของการไปเป็นทีมเยือนอย่างเดียวเป็นยังไงบ้าง ฟอร์มของการเป็นทีมเยือนชนะคู่แข่ง 4 เสมอ 3 แพ้ 3 ชนะราคาไปถึง 7 ครั้งแพ้ราคาไป 3 ครั้ง ถือว่าส่วนใหญ่แล้วการเป็นทีมเยือนของเลฟกี้โซเฟียไม่ทำให้พวกเราผิดหวังนะ นักลงทุนอย่างพวกเราถ้าลงทุนกับเลฟกี้โซเฟียเวลาออกเป็นทีมเยือนส่วนใหญ่แล้วก็จะได้กำไร วันนี้เปิดมาด้วยราคาที่มากเหลือเกิน มากเกินใจจะทน ตอนนี้ราคาเปิดมาเป็นลูกครึ่งควบ 2 ตอนนี้ไหลไป 2 ลูกแล้ว แล้วนัดแรกเสมอกันมา 1-1 วันนี้จารย์โต้งยังรู้สึกว่าเลฟกี้โซเฟียไม่น่าจะมาแบบผีผามบุกเข้าใส่แล้วไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจะยิงได้เยอะ เพราะดูจากฟอร์มในบ้านของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ย้อนหลังไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขายิงไม่ค่อยขาดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคือเปิดฤดูกาลมาเนี่ยไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตยิงได้น้อยผิดฟอร์มกับฤดูกาลที่แล้วมากฤดูกาลที่แล้วนี่ยังทำผลงานได้ดีเล่นในบ้านยังไว้วางใจได้ ยิงนัดละ2ลูก3ลูกก็มี แต่ฤดูกาลเนี่ยผิดฟอร์มไปเยอะ ยิงแค่นัดละลูกบางนัดไม่ยิงส่วนใหญ่แล้วมี 1-0 1-1 0-0 ก็มี วันนี้มาต่อตั้งลูกครึ่งควบ2หรือ2ลูกเนี่ยอาจารย์โต้งเชื่อว่าวันนี้เลฟกี้โซเฟียยังยันอยู่นะ อาจารย์โต้งเลือกคู่เนี่ยให้เลือกเชียร์เลฟกี้โซเฟียไปแล้วกันนะครับผมในคู่แรกเอามาคู่ต่อมาเลยเป็นโบโดกิมพบเซฟซี่ คู่นี้ก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวอาจารย์โต้งไปดูราคาใหม่อีกรอบหนึ่ง ลูกครึ่งแล้วไหลไปลูกครึ่งควบ2นะตอนนี้ แล้วไหลไปลูกครึ่งควบ2แบบนี้นัดแรกเสมอกันมา 2-2 ที่บ้านเซฟซี่ 10 นัดล่าสุดของโบโดกิมเป็นยังไงบ้าง 10 นัดล่าสุดของโบโดกิมภาพรวมคือชนะคู่แข่ง 7 เสมอ 1 แพ้ 2 แล้วก็เป็นการชนะราคา 6 แพ้ราคาไป 4 ถือว่าทำกำไรเล็กๆเวลาภาพรวมเนาะภาพรวมคือทำกำไรเล็กๆฟอร์มของการเป็นเจ้าบ้านอย่างเดียวล่ะฟอร์มของการเป็นเจ้าบ้านอย่างเดียวชนะคู่แข่งไป 8 นัด แล้วก็เสมอ 1 นัดแล้วก็แพ้ไป 1 นัด กินกำไรไป 5 นัดแพ้ 5 นัดถือว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าดังลงทุนโอเคแหละฟอร์มเขาดีก็จริงเขาชนะในบ้านเยอะ แพ้ไปแค่นัดเดียวเสมอ 1 นัดแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะที่มันแพ้ราคาเพราะว่าอะไรเขาต่อเยอะแล้วเขายิงไม่เกินลูกต่อ มันชนะเขาแต่มันแพ้เราโอเคเราเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนแต่โบโดกิมเป็นทีมที่เล่นในบ้านแล้วยิงประตูเยอะนะอันนี้อาจารย์โต้งจะเก็บไว้ก่อนเป็นสถิติเก็บไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราลองมาดูทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเซฟซี่บ้าง เซฟซี่ภาพรวม10นัดล่าสุดเป็นยังไงชนะคู่แข่ง5เสมอ5ไม่แพ้เลยชนะราคาเป็น6ครั้งเสมอราคาไป1แพ้ราคาไป3ส่วนใหญ่แล้วภาพรวมๆก็ยังทำกำไรนะ ฟอร์มของการเป็นทีมเยือนอย่างเดียวล่ะฟอร์มการเป็นทีมเยือนชนะคู่แข่ง4เสมอ2แพ้4ชนะราคา5เสมอราคา1แพ้ราคาไป4ถือว่าก็ยังทำกำไรเล็กๆแล้วกันเนาะไม่ทำกำไรอะไรมากมายนักแต่ว่าวันนี้มาเจอกับโบโดกิมที่เล่นในบ้านได้อย่างร้อนแรงวันนี้ถ้าอาจารย์ให้เลือกอาจารย์ก็ยังเชื่อว่านัดแรกมันเสมอกันมา 2-2 แล้ววันนี้มาต่อกันซะเยอะขนาดเนี้ยอาจารย์ก็ยังอยากให้เลือกเชียร์เซฟซี่นะแต่ก็อย่างที่อาจารย์บอกไว้ว่าโบโดกิมเวลาเล่นในบ้านเขายิงประตูได้เยอะฉะนั้นวันนี้อาจารย์อยากให้ติดสกอร์ over ไว้ด้วยติดสกอร์สูงเอาไว้ด้วยคู่ที่2เนี่ยอาจารย์ก็ยังให้เลือกลองเชียร์เซฟซี่แล้วก็ติดสกอร์สูงไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆมากันที่คู่ถัดไปดีกว่าคู่ถัดไปเป็นอเบอร์ดีนพบอาร์เคนอันนี้เป็นบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะ คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วทั้งหมด3ครั้งก็เป็นอเบอร์ดีนเคยชนะ1ครั้งเป็นอาร์เคนชนะ1ครั้งแล้วก็เสมอกันมา1ครั้งก็คือผัดกันแพ้ผัดกันชนะบ้านใครบ้านมันแล้วก็มีการเสมอกันในนัดที่แล้วมันมาเนาะส่วนใหญ่แล้วออกสูง1ครั้งออกต่ำ1ครั้ง มาภาพรวม10นัดล่าสุดของอเบอร์ดีนเป็นยังไงบ้างอเบอร์ดีน10นัดล่าสุดชนะคู่แข่ง4เสมอ3แล้วก็แพ้ไป3ชนะราคา3เสมอราคา1แพ้ราคาไป5ส่วนใหญ่แล้ว ก็ถ้าลงทุนกับอเบอร์ดีนภาพรวมตอนนี้ก็คือยังขาดทุนนะครับเพื่อนๆถือว่ายังไม่ได้กำไรกับเขาเลยเวลาลงทุนเพราะว่ามันแพ้ไป5ครั้งเนี่ยยังไงมันก็ขาดทุนเนาะ ฟอร์มในบ้านอย่างเดียวของอเบอร์ดีนเป็นยังไงฟอร์มในบ้านอย่างเดียวของอเบอร์ดีนชนะคู่แข่งไป7เสมอ1แพ้2ชนะราคา7แพ้ไป3ถือว่าฟอร์มโดยรวมของอเบอร์ดีนเวลาเล่นในบ้านเนี่ยไว้วางใจได้นะทำกำไรไปถึง7ครั้งขาดทุนไป3ครั้งเฉลี่ยแล้วก็ยังกำไรอยู่เนาะ และก็ติด over ไว้2ครั้ง2นัดล่าสุดของเขาติด over เนาะ ถือว่าน่าเก็บไว้เป็นสถิติก่อนเก็บไว้เป็นสถิติเก็บไว้เป็นข้อมูล เดี๋ยวเราลองมาดูทางฝั่งทีมผู้มาเยือนอย่างอัคเคนบ้างอัคเคน10นัดล่าสุดชนะคู่แข่ง5เสมอ3แพ้2แล้วก็ชนะราคา4แพ้ราคาไป6ถือว่าลงทุนกับอาร์เคนในภาพรวมยังขาดทุนเล็กๆยังขาดทุนเล็กๆนะไม่ได้ขาดทุนซะมากมายอะไรมากฟอร์มทีมเยือนอย่างเดียวเป็นยังไงบ้างฟอร์มทีมเยือนอย่างเดียวของเขา10นัดล่าสุดคือชนะคู่แข่ง4เสมอ3แพ้3แล้วก็ชนะราคา5แพ้ราคาไป5ถือว่าภาพรวม ก็ยังขาดทุนเนาะยังไม่ได้กำไรซะส่วนใหญ่เลย วันนี้โคจรมาเจอกันกับอเบอร์ดีนในบ้านที่เล่นได้อย่างร้อนแรงอ้อลืมไปอัคเคน2นัดล่าสุดที่ออกมาเป็นทีมเยือนก็สามารถยิงประตูได้เยอะเช่นเดียวกันนะ วันนี้โคจรมาเจอกับอเบอร์ดีนที่เล่นในบ้านได้อย่างร้อนแรงยิงประตูได้เสียประตูน้อย แต่วันนี้อาจารย์ก็ยังรู้สึกว่าสถิติที่เขาเคยเจอกันมาเนี่ยเขายิงประตูกันได้กันเกือบทุกนัดเลยมีนัดหนึ่งที่หลุดสกอร์ต่ำไปแต่สกอร์ต่ำวันนั้นก็สามารถที่ยิงประตูได้ถึง2ลูกขาดไปอีกลูกเดียวก็จะสกอร์สูงละวันนี้ถ้าอาจารย์ให้เลือกเชียร์อาจารย์ให้เลือกเชียร์สกอร์สูงจะปลอดภัยกว่าสำหรับคู่นี้อาจารย์เชื่อว่าคู่นี้ทำประตูกันได้แน่นอนและอาจจะออกสกอร์สูงอาจารย์ให้เลือกเชียร์สกอร์สูงนะครับในคู่ที่3มาคู่ถัดไปเป็นคู่ที่4เนาะเป็นเชอริฟศิลาโพพบ KI คลาสวิก นัดที่แล้วเจอกันมาเสมอกันมา 1-1 เนาะในสนามกลางวันนี้เชอริฟศิลาโพได้กลับมาเล่นในบ้านฟอร์มโดยรวมของเชอริฟศิลาโพเนี่ยชนะคู่แข่ง6เสมอ2แพ้2ชนะราคา4แพ้ราคาไป2ถือว่าส่วนใหญ่แล้วลงทุนกับเขาในภาพรวมยังทำกำไรให้กับเรานะ มาดูกันฟอร์มในบ้านล่ะฟอร์มในบ้านของเขาชนะคู่แข่งไปถึง8ครั้งเสมอไป2ครั้งไม่เคยแพ้เลยแล้วก็ชนะราคาไปถึง4ครั้งไม่แพ้ราคาเลยเช่นเดียวกัน5นัดล่าสุดของเขาคือชนะทั้งหมดแล้วก็ชนะราคาทั้งหมดเช่นเดียวกันออกสกอร์สูงไป2ครั้งด้วยครับด้วยซ้ำไปสำหรับ2นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านถือว่าฟอร์มโดยรวมของเชอริฟศิลาโพเนี่ยฟอร์มแจ่มเลยกำลังเล่นได้อย่างมั่นใจ2นัดล่าสุดยิงไปถึงนัดละ5ลูก ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผมสำหรับเชอริฟศิลาโพ เดี๋ยวเรามาดูกันทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่าง KI Classic บ้าง10นัดล่าสุดภาพรวมเป็นยังไงชนะคู่แข่ง3เสมอ5แพ้2ชนะราคาไปถึง7ไม่แพ้ราคาเลยถือว่าก็ยังทำกำไรให้กับนักลงทุนเนาะไว้วางใจได้สำหรับบอลจากทางฝั่ง เชอริฟศิลาโพในวันนี้สำหรับ KI Classic มาดูฟอร์มทีมเยือนอย่างเดียวล่ะฟอร์มทีมเยือนอย่างเดียวของเขาชนะคู่แข่ง7เสมอ1แพ้2ชนะราคา5ไม่แพ้ราคาเลยก็ถือว่าทำกำไรให้กับนักลงทุนเนาะ ฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าดีนะ ออกไปเยือนอ่ะไม่ค่อยหลุดแพ้และที่สำคัญอย่างหนึ่งคือถึงแม้จะแพ้แต่มันไม่เคยแพ้ราคาเลยไงใน5นัดเนี่ยถือว่าฟอร์มแจ่มแล้ววันนี้โคจรมาเจอกับเชอริฟศิลาโพ วันนี้เชอริฟศิลาโพต่อตั้งลูกควบลูกครึ่งบางทีอาจจะไหลไปลูกครึ่งแล้วก็ตามอาจารย์ยังเชื่อว่าวันนี้ KI Classic มาโดยความรัดกุมแน่นอนอาจารย์รู้สึกว่ามันต่อมากเกินไปนัดที่แล้วเขาก็ยังเสมอมา 1-1 วันนี้กลับมาเล่นในบ้านเชอริฟศิลาโพที่เล่นได้อย่างมั่นใจก็จริงแต่อาจารย์เชื่อว่า KI Classic เขาก็ยังมีทีเด็ดของเขาแหละเขามาเยือนในวันนี้เขาไม่ผีผามบุกใส่อย่างเดียวแน่นอนเขาก็ต้องมีทีเด็ดของเขาเพื่อที่ทำงานก็ได้ให้ผ่านเข้ารอบถูกต้องไหมครับฉะนั้นวันนี้อาจารย์ก็ยังให้เลือกเชียร์ KI Classic นะในคู่ที่4ส่วนคู่สุดท้ายเป็นคู่ที่เด็ดขาดใจเราเป็นคาราบัก คาราบัก เช็คราคาล่าสุดเลยคาราบัก ครึ่งควบลูก คาราบักเปิดบ้านเจอ โอลิมปิกจาน่าลูปจาน่าบอลคู่เนี้ยเคยเจอกันมาทั้งหมด3ครั้งเป็นคาราบักชนะ1ครั้งเสมอ1ครั้งแล้วก็คาราบักชนะคาราบักชนะ2ครั้งแล้วก็เสมอ1ครั้ง ก็เป็นการที่แพ้ราคาทั้งหมดเลยเนาะวันนี้โคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งคาราบัก10นัดล่าสุดภาพรวมเป็นยังไงบ้างคาราบัก10นัดล่าสุดเนี่ยชนะคู่แข่ง6เสมอ2แพ้2แล้วก็เป็นการชนะราคา4แพ้ราคาไปถึง6ครั้งถือว่าภาพรวมเนี่ยยังทำกำไรให้กับเราไม่ได้เลยส่วนใหญ่แล้วหลุดขาดทุนไปซะส่วนใหญ่5นัดล่าสุดของเขาเป็นยังไงชนะคู่แข่งไป4เสมอไป1แต่เป็นการชนะราคาแค่2ครั้งแพ้ราคาไป2ครั้งถือว่ากำไรเล็กๆโดยภาพรวมอ่ะ ฟอร์มในบ้านของคาราบักเป็นยังไงฟอร์มในบ้านของเขา10นัดล่าสุดชนะคู่แข่ง6เสมอ2แพ้2เป็นการชนะราคา3แพ้ราคาไปถึง7ถือว่าคาราบักผิดฟอร์มนะ ที่จริงแล้วคาราบักบอลจากอาเซอร์ไบจันทีมเนี่ยเป็นทีมที่อาจารย์ติดตามมาพอสมควรเลยฟอร์มในบ้านเขาอ่ะมันเป็นฟอร์มที่แจ่มมากๆแต่ฤดูกาลนี้อาจจะเปิดมาอาจจะแกว่งๆเล็กๆน้อยๆแต่จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆยังติดตามดูเขายิงประตูได้ทุกๆนัดเลยนะมีแค่นัดเดียวที่เท่านั้นเองที่ไปหลุดแพ้แล้วก็ยิงประตูไม่ได้เลยวันนี้โคจรมาเจอกันกับโอลิมปิกจาน่าลูปจาน่า10นัดล่าสุดของทีมนี้เป็นยังไงบ้างชนะคู่แข่ง4เสมอ1แพ้ไป5ชนะราคา5เสมอราคา1แพ้ราคาไป4ถือว่าทำกำไรเล็กๆเอง วันนี้ฟอร์มทีมเยือนของเขาเป็นยังไงฟอร์มทีมเยือนของเขาชนะคู่แข่ง3เสมอ2แพ้ไป5แล้วก็ชนะราคา3เสมอราคา1แพ้ราคาไป5เช่นเดียวกันถือว่าวันนี้ทำผลงานได้ไม่โอเคนะส่วนใหญ่แล้วถ้าลงทุนกับโอลิมปิกจาน่าลูปจาน่าเวลาออกเป็นทีมเยือนส่วนใหญ่แล้วจะขาดทุน เนาะแล้ววันนี้โคจรมาเจอกับคาราบักในบ้านอาจารย์ยังเชื่อนะว่าคาราบักเวลาเล่นในบ้านยังสามารถไว้วางใจได้ยังเชื่อถือได้บอลจากอาเซอร์ไบจันทีมนี้เวลาเล่นในบ้านมีความร้อนแรง และก็อย่างหนึ่งคือกองเชียร์เขาเป็นกองเชียร์แบบเฮฟวี่เมทัลมากคือเชียร์จนแบบ อีกทีมนึงเล่นจนรู้สึกกลัวอาจารย์ยังเชื่อว่าวันนี้คาราบักกลับเล่นในบ้านยังมีทีเด็ดมากกว่าโอลิมปิกจาน่าลูปจาน่าวันเนี้ย คู่ทีเด็ดขาดใจอาจารย์ให้เลือกเชียร์คาราบักนะครับผมเดี๋ยวเราอาจารย์จะมาสรุปให้ฟังดีกว่าว่าวันเนี้ยทั้ง5คู่อาจารย์ให้เชียร์ทีมไหนกันบ้างคู่แรกคาราบักพบโอลิมปิกจาน่าลูปจาน่าอาจารย์ให้เลือกเชียร์คาราบักคู่ที่2เชอริฟซิลัสพบ KI คลาสวิกอาจารย์ให้เลือกเชียร์ KI คลาสวิกคู่ที่3อเบอร์ดีนพบอาเคนอาจารย์ให้เลือกเชียร์สกอร์สูงนะครับผมคู่ที่4โบโดกิมพบเซฟซี่อาจารย์ให้เลือกเชียร์เซฟซี่บวกกับติดสกอร์สูงไว้ด้วยคู่สุดท้ายไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตพบเลฟกี้โซเฟียอาจารย์ให้เลือกเชียร์เลฟกี้โซเฟียนะครับผมวันนี้ทีเด็ดทั้งหมดมีเท่านี้อย่างเช่นเดิมเช่นเคยเลย ถ้าใครชอบก็จัดใครขัดก็สวน ทุกคนมีความคิดของตัวเอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเตือนเพื่อนๆทุกคนด้วย เวลาที่อาจารย์ต้องอัพคลิปอะไรใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้เห็นคลิปนี้เป็นคนแรกๆ จะได้กดเข้ามารับชมรับฟังกัน แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งกดไลค์ให้อาจารย์ด้วยนะ กดแชร์กับอาจารย์ด้วย เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งอยากเข้ามารับที่เด็ดโดยตรงกับอาจารย์ สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ที่อาจารย์โต้งปักหมุดไว้ให้ได้เลย หรืออยากคุยอยากแลกเปลี่ยนทัศนคติ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน อาจารย์โต้งจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์ จะเข้าไปตอบเข้าไปอ่านทุกๆคอมเมนต์อย่างแน่นอน วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี สิ้นเดือนนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม รับตังค์2ทางได้ทั้งเงินเดือนได้ทั้งเงินจากบอล ขอให้ทุกคนมีความสุขกับสิ้นเดือนนี้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวมาสรุปผลให้ฟังและหาทีมใหม่มาให้ฟังด้วย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ